ชีวิตคนเราเหมือนการเดินทาง บางวันทางราบ บางวันทางขรุขระ การพบความผิดหวังหรือการถูกทำร้ายใจ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือบทเรียนที่มาสอนใจให้เข้มแข็งขึ้น ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ใจเรายึดถือมันไว้นานแค่ไหน หากเราวางได้ ใจก็เบา หากเราปล่อยได้ ใจก็เป็นอิสระ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่คือการปล่อยใจตนเองให้พ้นจากความหนักอึ้ง เพราะการแบกความโกรธไว้ คือการลงโทษตนเอง ทั้งที่ผู้อื่นอาจไม่รู้สึกอะไรเลย จงให้อภัยเขาเพื่อเมตตาใจเรา จงให้อภัยตนเองเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างสงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิด ทุกข์ย่อมคลาย ขอให้ทุกหัวใจผ่านวันนี้ไปด้วยความอ่อนโยนต่อตนเอง และก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มที่มาจากความเข้าใจชีวิต